สวัสดีทุกท่านครับ พบกับมุมมองน้ำมันประจำวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วันนี้เป็นวันศุกร์สุดท้ายของเดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตแผนต่อจากเมื่อวานนี้กันว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง เมื่อวานนี้ครับที่ได้ให้มุมมองแผนทั้งหมดไปนะครับ มีกรอบ demand ชุดนี้นะครับ ตั้งแต่ราคา เจ็ดสิบแปดจุดแปดสี่ จนถึง เจ็ดสิบแปดจุดสี่เก้า ครับ ปรากฏว่าราคาปรับตัวลงมาถึงนะครับ และเรารอพิจารณานะครับ ด้วยการ confirm ด้วย คิว เอ็ม buy ขึ้นไปนั่นเองนะครับและ คิว เอ็ม buy ที่เกิดขึ้นครับ มีการ confirm เกิดขึ้นครับ ใน time frame ของ สิบห้า นาทีนั่นเองครับ พาพี่ๆดูกันนิดนึงนะครับ ชุดนี้นะครับที่เป็นของชุดของ คิว เอ็ม buy ครับที่เกิดขึ้นในเมื่อวานนี้ และราคาครับปรับตัว take action แล้วก็ปรับตัวขึ้นไปนะครับ ที พี สวยๆเลยสำหรับชุดนี้ หากว่าใครได้จุดนี้มานะครับ ก็ยินดีกับกำไรของทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับ และหลังจากนั้นครับราคาได้ทำการทิ้งตัวลงต่อนะครับ และไม่ได้มีสัญญาณ confirm อะไรเพิ่มเติมเนาะทำให้จุดนี้ครับเราต้องปิดไปแล้ว ทีนี้เราย้อนกลับไปดูในภาพของ time frame ที่ใหญ่ขึ้นกันก่อนว่า เมื่อวานนี้นะครับลักษณะของการปิดของเขานะเป็นแบบไหนนะ เมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานเนี่ยปิดเป็นแท่งแดงแบบเต็มแท่งเลยนะครับเมื่อวานนี้นะครับแท่ง day ครับปิดเป็นแท่งแดงลงมาแบบเต็มแท่งเลยนั่นเองเนาะทีนี้ครับเราก็ยังคงสังเกตเห็นว่าราคาก็ยังอยู่ในกรอบของการเป็นสามเหลี่ยมปากเปิดอยู่นั่นเองครับทีนี้ drop ลงมาดูใน time frame ของ สี่ ชั่วโมงกันว่ากันบ้างนะครับ สี่ ชั่วโมงครับราคาก็ยังไม่ได้ทำสวิงตีลงได้หรือใดๆทั้งสิ้นเนาะทีเนี้ยทั้งหมดนะครับจุดที่เราจะรอพิจารณาต่อไปจะเป็นจุดไหนบ้างนะอัปเดตให้กับทุกท่านกันนิดนึงจากเมื่อวานนี้ครับที่วิเคราะห์ไว้ทั้งหมดนะครับ supply ที่ยังคงต้านไว้ได้อยู่เนาะก็จะเป็น แปดสิบจุดสามศูนย์ ครับจนถึง แปดสิบเอ็ดจุดห้าสอง นั่นเองนะครับเป็น supply ที่สำคัญนะครับในการที่กดตัวลงไปนะครับและชุดของ คิว เอ็ม ของเมื่อวานนี้ตรงชุดนี้ครับเขาไม่ได้ม้วนตัวกลับขึ้นมานะครับลบทิ้งไปเลยนะครับแล้วก็ภาพของการที่จะปรับตัวขึ้นไปแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นครับทีนี้ครับราคาเลือกที่จะปรับตัวเทลงต่อนะครับจาก demand ของชุดนี้นะพอเป็นเกิดลักษณะนี้ครับจุดที่เราจะรอได้ในวันนี้ครับก็จะคงเป็นกรอบของแนวรับและก็แนวต้านที่สำคัญนั่นเองครับแนวรับนะครับที่เราจะรออยู่อยู่ที่ เจ็ดสิบหก ครับจุดแปดสี่นะครับกรอบนี้เนาะก็คือเป็นกรอบของ demand zone นะครับที่เราจะรอพิจารณาเทรดด้วย คิว เอ็ม buy ขึ้นไปได้นั่นเองนะครับในการ confirming ในส่วนของ time frame ที่ต่ำกว่า สี่ ชั่วโมงลงไปนั่นเองนะครับจุดนี้และเมื่อวานนี้ครับหลังจากที่ราคาได้ break demand ของกลุ่มนี้ลงไปนะที่เราได้หาจังหวะเทรด คิว เอ็ม buy กันขึ้นมานะก็จะมี supply นะครับอยู่จุดหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นในเมื่อวานนี้เช่นเดียวกันนะเนื่องจากว่าเขาได้ทำการ break demand ไปนั่นเองครับมี supply กลุ่มนี้ครับที่ดันตัวส่งลงไปนั่นเองนะจากชุดทั้งหมดนี้นะครับ supply ที่สวยสำหรับวันนี้นะใน สี่ ชั่วโมงก็ให้พิจารณาเป็นจุดนี้นะครับจุดแรกนะครับที่กรอบราคาตั้งแต่ แปดสิบจุดสาม แปดสิบจุดศูนย์สาม นะครับจนถึง แปด ดสิบจุดห้าแปด นั่นเองครับสำหรับ supply ชุดนี้ ส่วน demand เนี่ยเรายังคงอยู่ที่เดิมนะครับ แล้ว supply ตรงที่เป็นลักษณะของการ drop base drop ตรงนี้ล่ะ เรายังคงพิจารณาได้ไหมนะครับ บอกเลยว่าก็ยังคงอยู่ในช่วงของการที่จะเป็นจุดกึ่งกลางเหมือนเดิมนะครับ อย่างที่ได้อธิบายให้ทุกคนเมื่อวานนี้นะครับ ว่าการที่เราจะเทรดในจังหวะของการที่เขา sideway แบบปากเปิดแบบนี้ค่อนข้างอันตรายนะครับ ถ้าเกิดว่าราคาอยู่ในระดับกึ่งกลางเนาะต้องรอ confirming ให้ชัดเจนนั่นเองนะครับสำหรับชุดนี้ เพราะฉะนั้นครับจุดกรอบของ supply ชุดนี้นะครับ ขอ mark ราคาไว้ให้กับทุกคนนะนะครับ อยู่ที่ราคา เจ็ดสิบแปดจุดแปดเก้า จนถึง เจ็ดสิบเก้าจุดสามห้า ครับ supply ตรงนี้ครับ ถ้าเกิดว่าราคาม้วนตัวกลับขึ้นมาเนี่ย จุดนี้พิจารณายังไงได้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยคือรอ confirming ด้วย คิว เอ็ม Sell เท่านั้นนะครับใน time frame ที่เล็กกว่า สี่ ชั่วโมง ทีนี้ drop แล้วก่อนที่จะ drop ลงไปเนาะ แล้ว supply ข้างบนนี้ล่ะรอยังไงได้บ้างครับ ก็รอเหมือนกันเลยนะครับ เนื่องจากว่าลักษณะของการ sideway แบบเนี้ยที่พาทุกคนดูไปเลยว่ามีโอกาสเป็นไปได้หมดเลย เขาอาจจะเลือกปรับตัวลงต่อแล้วก็เบรกลงไปต่อได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือแม้กระทั่งว่าเขาอาจจะวิ่งลงมาจนถึง demand ของเราตรงชุดนี้เนาะ หรืออาจจะสุดกรอบของสามเหลี่ยมปากกว้างตรงนี้เลยนะครับ และปรับตัวดันขึ้นต่อก็ได้เช่นเดียวกัน เราไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้ายังคงอยู่ในกรอบนี้เราพิจารณา confirming ให้ชัดเจนดีกว่านะครับ แต่ถ้าหากว่าราคาเลือกนะครับ ปรับตัวลงไปต่อ เราก็ค่อยพิจารณาเทรดย่อ buy นะครับ เมื่อเขาเบรกกรอบทั้งหมดนี้ไปได้นะหรือปรับโครงสร้างใหม่ให้กับเรานะครับ ประมาณนี้สำหรับมุมมอง สี่ ชั่วโมง ทีนี้ครับ drop ลงไปดูที่ หนึ่ง ชั่วโมงกันบ้าง หนึ่ง ชั่วโมงสังเกตเห็นว่าภาพ supply ครับจุดเดียวกันเลยเนาะก็คงรอไว้อยู่ตรงนี้ชุดนี้นะครับ แล้วก็ supply กลุ่มบนนู้นนะครับ ขอไม่ตีซ้อนเข้าไปแล้วกันครับ จะได้ไม่รกจนเกินไปเนาะทีนี้แล้ว demand ล่ะ demand รอจุดไหนนะครับ demand ก็รออยู่กลุ่มเดียวกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ติขอให้กรอบกว้างๆไว้เหมือนเดิมดีกว่านะครับ จะได้ปลอดภัยกับทุกท่านในการเข้าเทรดด้วยเนาะในการ confirming นะครับ รอ คิว เอ็ม นะครับตามจุด supply แล้วก็ demand ที่ให้ไว้ได้เลยนะครับ พิจารณาสังเกตการกันให้ดี ถ้ามี confirming เราจะใช้พิจารณาเข้าเทรดกันนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวติขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวมีการอัปเดตแผนยังไงนะครับ เดี๋ยวเจอกันในสัปดาห์หน้าครับ สัปดาห์นี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับทุกคน